ที่นี่คืออินทรฟาร์ม ร้านอาหารซีฟู้ดบนกระชังกลางทะเลภูเก็ต ใครที่ชอบกินอาหารซีฟู้ดสดๆ ต้องมาลองที่นี่เลย เพราะเขาจับวัตถุดิบให้เห็นกันเลยจากกระชังตัวเป็นๆ อยากกินเมนูไหนเลือกวัตถุดิบที่อยู่ตรงหน้าได้เลย ทั้งกุ้งมังกรตัวใหญ่ๆ และเมนูซีฟู้ดอื่นๆอีกมากมาย การันตีคุณภาพ วัตถุดิบสดจริงไม่ต้องลุ้น นอกจากอาหารแล้วที่นี่ยังเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำอีกด้วย มีสัตว์ทะเลหลากหลายชนิดรวมถึงหอยมุก และมีเจ้าหน้าที่คอยให้ข้อมูลแบบเข้าใจง่าย เหมาะกับการมาทัศนศึกษาสำหรับเด็กๆ วิวที่นี่สวยแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ไม่ว่าจะถ่ายรูปมุมไหนก็ปัง แม้จะอยู่ท่ามกลางทะเล แต่ระบบจัดการร้านเขาก็ยังจัดการได้ดี แค่ใช้ ePOS กับอินเทอร์เน็ต ห้าจี ก็ทำงานได้ลื่นไหล และไม่มีสะดุด จัดการออเดอร์ได้ง่าย เปิดร้านมาเกือบ สาม ปีแล้วไม่เคยมีปัญหาเลย ใครมาเที่ยวภูเก็ตแนะนำร้าน อินทรฟาร์ม ร้านอาหารซีฟู้ดกลางทะเลภูเก็ต ระบบจัดการร้านดี อาหารดี วิวดี
eMenu, the future is now.